ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมหรั่งรอบโลกนะครับ หลังจากไปเที่ยวรอบโลกมาแล้วนะครับวันนี้กลับมาที่บ้านตัวเองนะครับที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับจังหวัดนครราชสีมาความจริงผมเป็นคนปากช่องนะครับแต่ว่าอาณาเขตก็ใกล้กันนี่แหละครับวันนี้ผมมาอาจจะมาแนวแปลกนะครับใส่หมวกใส่อะไรวันนี้นะครับจะพามาที่ อ่างเก็บน้ำบ้านสันกำแพงนะครับตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้เราจะมา ดูวิวทิวทัศน์ของเขาใหญ่แล้วก็มาปั่นจักรยานปั่นจักรยานด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมทิวทัศน์แล้วก็ดูความสำคัญหรือความสวยงามของอ่า เขาเรียกว่าอะไรเลนจักรยานนะครับของ ที่ตรงนี้นะครับคือ ทางหลวงชนบทนะครับซึ่งเป็นสำนักงานอยู่ตรงนี้นะครับมี เลนจักรยานนะครับซึ่งบูรณาการระหว่าง กรมชลประทานกับกรมทางหลวงชนบทนะครับ ทำ เลนจักรยาน รอบ อ่างเก็บน้ำสันกำแพงซึ่งเมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าเขื่อนลำพะเพิงสองนะครับแต่เมื่อมันอยู่ตรงหมู่บ้านสันกำแพงตอนนี้ก็เลยเรียกว่าอ่างเก็บน้ำสันกำแพงนะครับและฝั่งแต่ว่าฝั่งที่ผมยืนอยู่ฝั่งนี้ก็คือบ้านบุเจ้าคุณนะครับอำเภอวังน้ำเขียวนะครับผมมาวันนี้นะครับผมมีความพิเศษ หนึ่งก็คือมีแขกจากต่างประเทศนะครับพี่มนตรีจาก คือหนีหนาวจาก阿拉สก้านะครับวันนี้ท่านเป็นนักปั่นทั่วโลกนะครับ ก็คือวันนี้พาผมมาปั่นนะครับ จักรยาน สวยงามนะครับจักรยานคุณภาพดีวันนี้พาผมมาปั่นที่ คือท่านนำจักรยานแต่ว่าผมเป็นคนพามาปั่นเพราะว่าบ้านผมนะครับก็เลยแต่ว่าเป็นแขกจากแดนไกลนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะไปพาไปสอบถามพี่มนตรีว่ามีความรู้สึกยังไงกับการมา ที่อำเภอปากช่องหรือที่อำเภอวังน้ำเขียวเป็นเป็นครั้งแรกแล้วเดี๋ยวขอแนะนำก่อนสวัสดีครับพี่มนตรีครับพี่มนตรีจากแองโกเรจ阿拉สก้านะครับที่จริงท่านมีบ้านอยู่ที่นั้นแต่ว่าเดินทั่วเดินทางทั่วโลกเหมือนผมนี่แหละเพราะว่าท่านเป็น ช่างฝีมือดีประจำเรือนะครับของสหรัฐอเมริกานะครับ ครับพี่มนตรีวันนี้มา ปากช่องมาวังน้ำเขียวมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้ครับ ตื่นเต้นนะก็ไม่เคยคิดนะนะว่าเออจะมีที่ที่สวยงามใกล้ๆกรุงเทพขนาดนี้ก็แค่ประมาณสักไม่น่าจะเกินสามร้อยโลนะครับใช่ไหม
ครับถ้าถึงตรงนี้ประมาณสองร้อยกิโลครับ
โอ้โหสุดยอดมากนะ
ครับ
สองร้อยโลนี่ถ้าเกิดขับรถดีๆนี่สามชั่วโมงกว่าๆก็น่าจะถึงนะสบายๆก็บรรยากาศดีอยู่ครับ
ครับผม วิวทิวทัศน์เป็นยังไงบ้างครับพี่มนตรีครับ ตรงนี้ก็คือที่เรามองเห็นไกลๆนั้นคือที่มีน้ำมีเขานั้นก็คือเขาใหญ่นะครับก็
คือไม่น่าเชื่อนะ คือไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีธรรมชาติที่ที่สวยงามมันก็สมกับที่ เอ่อที่มีชื่อนะนะเขาใหญ่วังน้ำเขียว นะครับเป็นสถานที่พักผ่อนของ ของของคนไทยจะว่าเถอะแล้วก็ชาวต่างชาติก็นิยม
ครับ
แม้กระทั่งว่านักลงทุนทั้งหลายก็ยังถือว่าเป็นขนมหวานชิ้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ครับ ครับพี่มนตรีมาเจอตรงนี้แล้วชอบไหมครับ
ผมบอกเลยว่าผมชอบชอบเพราะมันไม่ไกลและที่สำคัญก็คือว่าสถานที่ท่องเที่ยวสวยและอย่างผมชอบเขาชอบป่า
อ๋อ ครับในฐานะที่เป็นนักปั่นจักรยานนะครับพี่มนตรีเห็นเลนจักรยานเห็นบวกกับทิวทิวทัศน์อะไรเนี่ย มีความเขาเรียกว่าอะไรน่าสนใจยังไงบ้างครับตรงนี้
ใช้คำว่าไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อ unbelievable
ไม่น่าเชื่อมันจะสร้าง
<laughs> นะครับตรงนี้ก็คือเหมือนกับเขาสร้างรอบเขื่อนเขื่อนอ่าอ่ารอบอ่างเก็บน้ำเลยนะครับก็ไปกลับก็น่าจะประมาณเมื่อกี้นี่ถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าฝั่งหนึ่งก็สี่ สี่กิโลกว่านะครับมันมีสองฝั่งนะครับ แล้วก็โอเคพี่มนตรีถ้ามาตรงนี้มีความประทับใจอย่างนี้แล้วอยากจะเขาเรียกว่าอะไรบอกนักท่องเที่ยวไทยหรือนักท่องเที่ยวทั่วโลกอะไรเนี้ยถ้าอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะขอพี่มนตรีลองแนะนำหรือเชิญชวนดูครับ
คงไม่ชวนเก็บไว้คนเดียว
<laughs> ดื่มด่ำนะครับ
แล้วผมก็คิดว่าถ้าเกิดสามร้อยน่าจะมากางเต็นท์แล้วมีจักรยานมีชุดแคมปิ้งเล็กๆที่เป็นมินิมอลนะผมว่ามัน
ครับผม
perfect มากและอย่างที่สำคัญก็คือว่ามันไม่ไกล
ครับผม ครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มนตรีซึ่งเป็นแขกพิเศษของผมนะครับซึ่งเดินทางไกลมาจากเมืองแองเกอเรจ รัฐ阿拉สกาสหรัฐอเมริกาเลยครับวันนี้มาปั่นจักรยานนะครับด้วยจักรยานคู่ชีพนะครับบรอมตันนะครับบรอมตันเลยครับผมไม่อยากนั้นเลยของผมเป็นแค่ลิงก์หรือยี่ห้ออะไรไม่รู้นี่พี่มนตรีมาด้วยบรอมตันนะครับโอเคครับอย่างนั้นเชิญพี่มนตรีลองทดสอบเลนจักรยานของ อ่างเก็บน้ำสันกำแพงเลยครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดแล้วก็ ความสวยงามของ อ่างเก็บน้ำสันกำแพง ครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้อากาศสุดยอดนะครับตั้งแต่เดือนตุลาไปจนถึงเดือนกุมภาเนี่ยเขาเรียกว่า ปลายฝนต้นหนาวนะครับตรงนี้ แม้กระทั่งป้ายเมื่อกี้นะเขาขึ้นว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสานนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนี้คือหมวดบำรุงทางหลวงชนบทวังน้ำเขียวนะครับซึ่งเป็นจุดที่จอดพักรถนะครับก็ถ้าจะมาปั่นจักรยานจะเอาจักรยานนำจักรยานมานะครับก็มาจอดอ่าบริเวณนี้นะครับนี่ครับ มีที่ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นที่กางเต็นท์สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ที่ที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ที่ เขาเรียกว่าอะไรบรรยากาศของธรรมชาติสุดยอดมากครับตรงนี้นะครับตรงนี้ ห่างจากตรงนี้ไปที่วังน้ำเขียวก็ประมาณยี่สิบห้ากิโลนะครับไปปากช่องก็น่าจะประมาณสัก สี่สิบกิโลนะครับ นี่ครับสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสานวังน้ำเขียวนะครับตรงนี้นะครับ นอกจากมีบรรยากาศสวยงามตรงนี้นะครับ ก็ จุดหนึ่งนะครับก็จะมี ที่ดูกระทิงนะครับ ตรงนี้จะมีฝูงกระทิงนะครับ ลงมากินน้ำลงมาหาอาหารนะครับ ก็นักท่องเที่ยวที่มาตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ สามารถที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่ เพื่อพาไปดูกระทิงได้นะครับ และตรงนี้นะครับที่จะไปเขาแผงม้าหรือจะไปดูอะไรก็ไม่ไกลนะครับ ก็สามารถที่จะไปส่องสัตว์ที่เขาแผงม้าได้นะครับ ตรงนี้ครับ วันนี้ผมหรั่งรอบโลกนะครับ ก็มี หลังจากไปทั่วประเทศไปรอบโลกมานะครับ ก็มีโอกาสได้ พา ท่านผู้ชมหรือนักท่องเที่ยวนะครับ มารู้จักมาสัมผัสกับอำเภอ วังน้ำเขียวอำเภอปากช่อง ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นถิ่นกำเนิดหรือโฮมทาวน์ของผมเองนะครับ ถือว่าเป็นอีก หนึ่งสถานที่ ที่น่าสนใจนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มาเที่ยววังน้ำเขียวนะครับ หรือมาปากช่องเขาใหญ่นะครับ ติดจักรยานมาสักคันหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะนี่ครับ มาปั่นจักรยาน เพราะว่ามีเลนจักรยาน ที่สวยงามนะครับ รอบอ่างเก็บน้ำ สันกำแพงแห่งนี้นะครับนี่ครับพอปั่นเสร็จก็มีร้านอาหารครับ ตรงข้ามนี้ผมก็มี ร้านอาหารครัว ริมเขื่อนสองนะครับ แล้วก็มีร้านขายของที่ระลึกขายผลไม้นะครับ โดยเฉพาะพุทรานมสดนะครับ ซึ่งอร่อยมากตรงนี้นะครับ เป็นพันธุ์ที่นำมาจาก แถวนู้นนะครับอำเภอฝางดอยอ่างขางนะครับ แล้ว มาปลูกแถวนี้ ซึ่ง ญาติพี่น้องผมที่เป็นเกษตรกรซึ่งอยู่ในย่านนี้ก็นะครับ ก็นำพันธุ์มาปลูก ซึ่งได้ผลดีมากครับ อร่อยนะครับ หวานกรอบนะครับ นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะมีรูปกระทิงนะครับ ตรงนี้ตำบลวังหมีนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ใครที่ชื่นชอบธรรมชาติ อยากสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็สามารถที่จะมากางเต็นท์หลัง เนี่ยฮะ หลัง ศูนย์อำนวยความสะดวกศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมี ลานกางเต็นท์นะครับนี่ครับด้านหลังนะครับ ก็จะได้ ด้านหลังก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำสันกำแพงนะครับ ด้านต่อไปก็คือเป็นเทือกเขาใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติจริง ๆนะครับสำหรับท่านผู้ชม นะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบ ปั่นจักรยานนะครับ จะวิ่งจ็อกกิ้งในเลนจักรยานซึ่งแบ่งกันนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ มาตรงนี้มาสัมผัสบรรยากาศนะครับ ก็แล้วก็ปั่นจักรยานจ็อกกิ้งนะครับ มีกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ไปเที่ยวบริเวณใกล้เคียงก็มีที่เที่ยว เยอะแยะนะครับ จะขึ้นเขาใหญ่จะไปวังน้ำเขียว จะไปผาเก็บตะวันนะครับ จะไปวัดหลวงพ่อคูณสองวัดบ้านไร่สองนะครับ ก็ไม่ไกลนะครับ จากนี้ถือว่าเป็นศูนย์กลางเป็น ถ้ามาวังน้ำเขียวมาปากช่องนะครับ อยากมีกิจกรรม อยากมีการออกกำลังกายนะครับ ก็สามารถที่จะแวะมาที่นี่ครับ ศูนย์บริการ กรมทางหลวงวังน้ำเขียวเนี่ยครับ นี่ฮะนี่คือลานกางเต็นท์นะครับ ผมให้เป็นให้เห็นบรรยากาศนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศที่ ช่วงนี้ผมอยู่ตรงนี้บรรยากาศก็ ค่ำๆอากาศแดดก็หมดไปแล้วนะครับก็ ครับวันนี้ผม หรั่งรอบโลกนะครับมีโอกาสได้พาท่านผู้ชมมาสัมผัสดินแดน บ้านเกิดของผมเองนะครับหรั่งรอบโลกนะครับถือว่าเป็นความภูมิใจของเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับซึ่ง เป็นกลับได้กลับมาย่านถิ่นเกิดนะครับก็อยากจะสนับสนุนเมื่อกี้ได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงนะครับก็บอกว่าตรงนี้นะครับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปฝนหยุดตกนะครับเริ่มจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ พักผ่อนมากางเต็นท์มาพักตามรีสอร์ทรอบๆเขื่อนหรือจะไปวังน้ำเขียวปากช่องนะครับก็เดินทางมาสัมผัสอากาศตรงนี้นะครับวันนี้ผม หรั่งรอบโลกนะครับพามาที่อ่างเก็บน้ำบ้านสันกำแพงนะครับก็ วันนี้นะครับถ้ามีสถานที่ที่น่าสนใจนะครับก็จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ สัมผัสนะครับได้ชม